สบายดีทุกคนสบายดีเนาะตอนนี้รอเยนเจ้าก็เดินทางมาที่นครปารเซมาเที่ยวงานบุญส่งเทือ่อเดินทางมาแต่สวรรคเขตขี่รถจักรมาสองคนเนาะกัสิมีแผนไปเที่ยวไปดินไปโรงงานบุญส่งเทือ่อนะครปารเซแต่ว่ามือทีอ่าบุญส่งเทื่อกกลายไปแล้วกลายไปแล้วเนาะกะ็เลยสิพาทุกคนมารอเบือง แก้มของทีนครไกซ่ซอนเอ้ยขอภัยทีนครปากเซเนะาะปลาเปิเ้ลเฮดดำเนินงานการก่อสร้างไปทอดขันต้อนได้แล้วนะบาจเจ้ากับสีพาทุกคนเลาะในเขตสวนสาธารณะถือว่าเป็นสวนสาธารณะเป็นเอาหญา้ายัางมาปลูกคะแน่ในลายยางลายชิงลายยางาปาเบื้องเจ้าหนีเป็นกืบทการปลูกยางเหลนี้เป็นเฮือนเป็นพระราชวังของทานเหลืองเนาะ อาารเจเิญเจ้า,จาของเป็นผู้ก่อตั้งโรงงานคาเฟ่ดาวคาเฟ่ดาวเพื่องใหญ่สุดในประเทศลาวเนาะคาเฟ่ดาวสุดคาเฟลดาวเพื่องเป็นห้องแฮมหาดาวจชมาสักเกรนโฮเทลเป็นครัวเา,าวญี่ปุุนเป็นผู้สลาวพุรีตะเวนเดิมโต๊ะดินพี่น้องเห็นก่อนเมฆก่อนเดียวบงัง อาทิตย์ไปเอาโมเป็นการเสียเวลาเดีวสิพาทุกคนเลาะเบิงเป็นขันเป็นตอนจนหอดปากแมนน่น้ำเซโดนเนาะเป็นกรากรเอาควกใหม่กคกยังมาปลูกเลยนะนี่ปูไอ้ทางคนยางปูยาเป็นร้านจอดรถแน่เนาะอาจจะมาคืบน้ำมาเดีวข้นไหนประเมิน ตามครบคิดของเบาเจเจ้าเองอะ่ะบัทันหอด80%เนาะจากทั้งหมดนะคือบ,บานะบัทันหอดหรืออาจจะหอด80%นี่แหละทางทางมุมสูงอาจจะเห็นอยังที่ชัดเจนอ่กะกับไร้โกกานะทางมุมสูงไปเกลียหญ้ามาปลูกกะว่างมาสีให้มันสวยงามกว่า นครไก่ย้อนเนี่ย,น,ยนะคเแ็ดงามเนาะคะแนนบอกงามเลยครับชื่อวาเสียนะเพราะว่าใส่งบประมาณหลายกว่กกานครไก่ย้อนเลยครับใ,ใหญ่กว่า <ใน S 2> พวกเราแคมเป้านที่นี่เป็นอะไรวะปูกมันติดง่ายอยู่พวกเราแชมเป้ยนอ่าติดงานบอใจง่ายานเนาะนอันนี้คือตามแบบตามพังเป็นออกมาประมาณหกปีก่อนนหะพี่เนาะ เป็นเฮ็ดแบบเดียวกันเลยเป็นไอ้ตัวน็อตสร้างคุณยางตีงกลางแล้วนกะ็มีปูยา่าลูกงาแล้วก็โคกหลอกจำปาเบิดเท่านั้นเบิดเท่านั้นยิงทีเป็นเห็ดแล้วนกะ็มาหนีก็เป็นอ่าบอลคุแล่นดินรถยักเก็ขึ้นมาได้แต่ว่าโยกเยือนรถง่ายเนาะตอนนี้อันนี้เขาจะขี่ไปเรื่อยๆขับเป็นบริษัทขับเป็นบริษัทตั้น เป็นนักข้นแห่งเล้าไต่ว่าไปไสกว่าแนวนั้นเบืองรูมกับรถเที่ยวอ่า,าน้าเนีนเติบกับบริเวณรถไล่ไดนทางมันแคบมันมีห่านอาหา่หานห่านปินงงาไนะรถขับจอดแก้มทางทางมันแคบเนาะเห็นบอกพี่นอ้องเจนเน,นี่ยัดเจนแต่ขั้นอยามันเกิดดีๆคุ้มเบิดมากนะจะมีความสวยงามไป ยาไลาเติบดยาเป็นห้ากรลกเนาะแต่มันอกาชีโตกแรงไปเลยโตกแรงไปแล,รแรปแลกับโมมีฝฟุนนะะ้นกับตองปยายามบดนำนะฮะยายามบดนำแต่มีคนมายางมันแรนเห็กังเวน้นเราจะเจอเองกบริมาเคร่งปีดะนับแต่แจอจา เหินว่าปีไม่เล่าจนมาตกเดือนสิบมาบุญสงเงือนครอดปากเซตะเวนตกดินสวยงามไปดนี้กับบทท่านแล้วมาเท่ยวนี่ก็แห่งบทท่านแล้วเนาะ ปากเสพบน้องนั่งนาลีย้องว่ามีสเสน่ห์ดังจิตใจน้ำเสและดวงดอกไม้พบกุลาบกินหอมของเมืองปากเสอ้ายเฝ้าลงทุ่มเทหักจนหมดใจ ฮับเอาหักอ้ายฝากให้จงทนอมขวัญใจบ่ให้เปลี่ยนสีขอว่อนฟ้าอยาดฝนสุมซำไหนเพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขีกุลาบเอ้ยสวยเบ่งบานในอุท